ถึงที่ของ Microsoft แล้วหรือเปล่า Microsoft เปิดตัวสักทีนะครับกับ Microsoft Bing เวอร์ชันใหม่หรือ Microsoft New Bing ดึง เอ ไอ จาก OpenAI มา modify ต่อเป็นเวอร์ชันสุดยอดที่มากกว่า ChatGPT มาดูกันว่ามันจะ work ไม่ work ด้วยความเทพที่ใครทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เอ ไอ ตัวใหม่ล่าสุดของ OpenAI เนาะที่มาให้เราใช้กันในรูปแบบของ ChatGPT นะครับเนี่ยสามารถทำให้คน หนึ่งร้อย ล้านคนมาใช้งานได้เพียงแค่ สอง เดือน TikTok ใช้เวลา เก้า เดือน Instagram ใช้ สามสิบ เดือนเนาะความฮอตนี้ทำให้ Microsoft ที่จริงๆ เป็นคนลงเงินตั้งต้นของ OpenAI อยู่แล้วนะครับ จ่ายเพิ่มอีก แล้วต้องการเอาความเทพของเจ้า OpenAI เนี่ยมาใช้ใน Product ของ Microsoft ทุกตัวเลย แล้วก็remark ไว้ด้วยว่าห้าม Google ใช้นะ เพื่อตัวเองจะได้กลับมาเทพอีกครั้ง แข่งกับบางตัวที่เขาแพ้ Google ไปเนาะซึ่งวันนี้ครับเขาก็เปิดตัวตัวใหม่ขึ้นมาก็คือ Microsoft New Bing นะครับ ก็คือเอา เอ ไอ จาก OpenAI นี่แหละมา modify ต่อ แล้วเรียกมันว่า Prometheus เนาะเขาเคลมว่ามันเหนือกว่า ChatGPT แล้วก็ จี พี ที สาม ที่ OpenAI ใช้อยู่ด้วย เพราะมา modify ต่อให้มันเหมาะเหมาะสมกับการ search มากขึ้นนะครับเอาจริงคอนเซปต์อธิบายง่ายๆเลย มันคือ Search Engine ที่พอ search ปุ๊บ มันจะเอา เอ ไอ ไปอ่านเว็บทั้งเว็บทุกเว็บในโลกนี้เลยอะแล้วมาโชว์ผลอยู่ข้างๆด้วยเป็นแบบข้อสรุป แล้วก็บอกด้วยนะว่าข้อสรุปเนี้ยมาจากเว็บไซต์ไหนเห็นไหมแล้วก็ยังโชว์ผล search อยู่เหมือนเดิม แต่ผล search เนี้ยก็ปรับปรุงใหม่ ให้ข้อมูลที่ได้มัน relevant มันตรงกันกับสิ่งที่เราอยากค้นหามากขึ้นด้วยพลังของ เอ ไอ ในการอ่านเนื้อหา และดูความสัมพันธ์ของคำแต่ละคำที่เราอยากได้จากมันเนาะหน้าตาเวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเข้ามาที่ bing dot com นะครับ search แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นช่องให้ search เนาะอันนี้มันเขียนว่า ask me anything นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยเนาะจริง ๆ แล้วมันยังไม่เปิดตัว มันให้ลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเปิดตัวแบบเป็นทางการทีหลังเนาะแต่เขาก็เขาก็จำลองมาให้นะครับว่าถ้า search แล้วผลมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะนี่เขายกตัวอย่างมาให้นะครับ เช่น ช่วย plan special anniversary plan วันครบรอบทริปครบรอบให้หน่อยอยากได้ไอเดียศิลปะ เพื่อมาใช้กับให้น้องๆ ให้ลูกๆของเขาทำเขียน poem เขียนบทกวีให้หน่อยสำหรับลูกที่ชื่อว่าเจคอายุ แปด ขวบเงี้ยอ่าหรือช่วย plan ทริปตกปลาให้หน่อยสมมุติสมมุติผมลองเขามีเวอร์ชันลองให้ด้วยนะครับ ไปลองดูได้เนาะผมเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะพิมพ์อ่ะตึ๊ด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 สิ่งที่เขาแนะนำเนาะเราพิมพ์เหมือนเราคุยกับคนเลย ใส่บริบทใส่context ทุกอย่างเช่น เนี่ยอยากจะไปตกปลาที่นี่นะตืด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 นี่นะ ต้องการช่วยเปรียบเทียบให้หน่อยว่าที่ไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยเขาเขาใส่context ไป สอง ที่เนาะด้านขวาก็จะมี Bing Chat tab โผล่มานะครับแล้วเราเขาก็จะเขียนมาเลยว่าเขาจะบอกมันนี้ทั้งสองที่เลยนะเนี่ยลองเช็คเขาก็จะบอกว่าเช็คกฎหมาย license ของการตกปลาที่ฟลอริดาก่อน แล้วก็นี่เห็นไหมมันจะไฮไลท์มาว่าสิ่งที่เขาสรุปมามาจากไหนบ้าง แล้วใส่ reference ไว้ให้เนาะ index ไว้ให้เนาะว่ามาจากเบอร์ สิบสาม นะครับ หรืออันเนี้ยมาจาก สอง อันคือเบอร์ หก และเบอร์ เจ็ด เนาะอย่างเงี้ยครับด้วยความที่มันเป็นแชทเนาะเหมือนกับ Chat จี พี ที นะครับเราสามารถพิมพ์ต่อได้ด้วย จริงๆแล้วสามารถพิมพ์ต่อถามต่อหรือพิมพ์ต่อได้ด้วยเนาะแต่มันยังไม่เปิด Public มาให้ลองใช้นะครับมันก็เลยยังทดสอบไม่ได้เขา demo มาให้ดูอยู่ว่าชุดคำถามประเภทไหนบ้างที่มันสามารถตอบได้นะครับมันจะไฮไลท์ให้ด้วยว่าอันนี้มันมาจากสรุปมาจากประโยคไหนเนาะเราก็สามารถใช้อ้างอิงได้ซึ่ง ChatGPT บั๊กของมันคือมันสรุปมาแต่ไม่ได้บอกแหล่งอ้างอิง บางครั้งมันก็ถูกต้องไม่ถูกต้องบ้าง อันเนี้ยพอมันโชว์ผลแบบนี้เราก็สามารถอ้างอิงผลที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ ว่าข้อมูลมันถูกต้องไหม มาจากที่มาที่มันสมเหตุสมผลไหม หรือจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้ช่วย create quiz เกี่ยวกับ pop music เนาะ ที่จะไปเล่นกับเพื่อนหน่อยนะครับ มันก็เนี่ยออกพิมพ์ออกมาแบบนี้เลย เป็น quiz ที่สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ อ๋ออีกความสามารถหนึ่งของมันเนาะคือมันอัปเดตกว่า ChatGPT ChatGPT ข้อมูลมันอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะแต่สำหรับเจ้า Prometheus ของเขานะครับ มันอัปเดตจนถึงข้อมูลปัจจุบันเลย หมายความว่ามันจะเป็น เอ ไอ ที่ไปอ่านข้อมูลทั้งโลกในปัจจุบันแล้วเอาคำตอบที่ดีที่สุดมาให้กับเราเนาะก็จะเพิ่มความ accuracy ความถูกต้องได้มากขึ้น ความอัปเดตของข้อมูลได้มากขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างเลยเนาะเขาบอกว่าเขา consider to buy เขาอยากเขาอยากขับรถเขาอยากซื้อรถใหม่อะไรเงี้ยแล้วเขาให้ condition ไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะออกมาเลยว่าเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ของเกียนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ของ Hyundai นะ Tesla Model Y นะ ข้อมูลจะค่อนข้างล่าสุดเนาะปี สองพันยี่สิบสอง เลยเนาะเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสาม รถอาจจะยังไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้นนะครับ อ่าหรือจ้าเนี่ยอย่าง Creative Part เนาะให้แต่งเรื่องเนี่ยครับ มันก็สามารถแต่งขึ้นมาได้เหมือนกันโอเคไหมก็คือคล้ายๆกับ ChatGPT ทั้งหมดเลยแต่เก่งกว่าข้อมูลอัปเดตกว่านะครับ ทำขนาดนี้แล้วเนาะ สัดส่วนของ Search Engine Market Share ทั้งหมด Google ยังครองตลาดอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ Bing มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ Yahoo หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เนาะ ต้องรอลุ้นดูว่าถ้า Bing ออกมาได้เร็วกว่า แล้วทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้เยอะกว่า เปอร์เซ็นต์นี้มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ยากพอสมควร เพราะว่า Google คงรู้เรื่องนี้แหละครับ Google เลยเปิดตัวเจ้าตัวใหม่ที่ชื่อว่า Bard ขึ้นมาเพื่อป้องกัน Market Share เนี้ยไม่ให้ถูกล้มไปจาก Microsoft เนาะเราเห็นนะผู้ใช้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครจะชนะเนาะแล้วใครจะสร้าง Product ออกมาได้ตอบโจทย์พวกเรามากกว่ากัน ไม่แน่ว่าถ้า Google ทำออกมาแล้วมันไม่ make sense และ OpenAI เก่งกว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนจาก google dot com ไปเป็น bing dot com แล้วก็ได้นะครับ รอติดตามโลกใหม่ที่ใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวแข่งขันกันนะครับ ตอนนี้เขาเปิดตัวมาแล้วเนาะแต่ยังไม่ให้เปิดใช้นะครับ ต้องไปสมัคร waiting list ก่อนเนาะใครสนใจไปลองกดเป็น waiting list ไปก่อนได้นะครับ ลิงก์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท bing dot com slash new นะครับ แล้วไปกดเป็น join waiting list ไว้นะครับ หรือจะไปลองเล่นเนี่ยตัวอย่างคร่าวๆที่เขา demo เอาไว้ให้ดูก่อนก็ได้นะครับ เขาก็น่าจะเปิดจากที่ประกาศออกมาน่าจะเปิดภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ให้ทุกคนได้ลองเล่นมาใช้ดู เพราะว่า Google กำลังจะเปิดแล้วต้องรีบแข่งกันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ Microsoft ลงเงินใน OpenAI ผูกขาดว่าอยากจะใช้ลิขสิทธิ์ของ OpenAI มาใช้ใน Search Engine ของตัวเอง ห้าม Google ใช้นะ แล้วก็มา modify มันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เขาเคลมว่ามันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ข้อมูลอัปเดตมากกว่าเดิม search ปุ๊บ มีทั้งแชท มีทั้งเว็บโผล่ขึ้นมาให้ดูด้วย แชทที่โผล่ขึ้นมาก็คือสามารถสรุปความรู้จากเว็บทั่วโลกมาไว้ในที่เดียวกันได้อย่างง่ายดาย อ้างอิงให้ด้วยนะว่าที่มามาจากไหน สามารถเช็คแหล่งที่มาของเขาได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Engine ข้างหลังบ้านของ Bing ใหม่ให้ search ได้เก่งมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปปรับให้ในเวอร์ชันแอปด้วยแปลว่าเวอร์ชันแอป Bing เวอร์ชันแอปก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับ